สวัสดีค่ะ พี่น้อง ซาลาเปาไปทำธุระข้างนอกมาก็เลยแวะซื้ออันซาลาเปากับขนมจีบ มันก็ใส่อันน้ำซีอิ๊วหลายหลายพี่น้อง ข้อยบ่ได้ใส่ สามีข้อยใส่ มามาใครสิกินนำกัน ใส่หลายโพดบ่มัก แซ่บๆนำกันทุกคน บ่ได้ไปโดนดอกไปสองชั่วโมง หิว ซาลาเปาไส้หมูสับ เจ็บฟัน <laughs>